เดินมาสำรวจน้ำค่ะทุกคน ไม่ไกลมากค่ะ อยู่แถวบ้านนี่แหละค่ะ น้ำสายนี้ยัง ยังปกติยังโอเคอยู่ค่ะ ยังไม่มีปัญหาจ้ะ เราก็จะเดินไปตามทางนี้ออกกำลังกายกันค่ะ วันนี้เขาพยากรณ์อากาศเขาก็บอกว่า อำเภอปายฝนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะทุกคน ไปเรื่อยๆกันจ้า ดูชมธรรมชาติไหมคะทุกคน ตรงนี้เขาทำเป็น กั้นน้ำเซาะถนน น้ำก็สายนี้ไม่ไหลแรงค่ะ ไหลเอื่อยๆ ไปกันต่อจ้า นู่นน่ะมันจะไปไหลแรงอยู่แถวในเมืองอะค่ะทุกคน สาย สะพานปายไปผ่านถนนคนเดินนะคะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ถนนก็แหว่งให้ Baby before he come again also no now like
But this is new, no? Before no have this, no?
yeah now like people protection
Sí, but before no have this.
yeah
Lo han puesto ahora. A ver, si, si no pone esto, se eating this road.
yeah
Here.
แหว่งไปเลยถนนอะ มันก็เซาะอยู่มันน่าจะเซาะวันไหนก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย แต่ว่าที่น้ำมันลง